สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้นะคะแก้วอยากจะบอกว่าเมื่อเช้าไปใส่บาตรทำบุญปล่อยปลาเรียบร้อยเหมือนเช่นเคยทุกวันที่ทำได้ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าคนในตลาดเยอะก็กลัวโควิดก็เลยไม่ได้เข้าแต่ว่า วันธรรมดาเนี่ยจะพยายามปล่อยปลาให้ได้ทุกวันนะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วก็จะเห็นตัวเลขว่าจำนวนปลาเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าข้างนอก ก็จะเห็นว่าทำบุญเท่าไหร่แล้วกันเนาะโอเค เรามาดูกันนะคะ ในวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้างค่ะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเลขที่อยู่อาศัยของคุณในวันนี้จะให้โชคให้ลาภที่อยู่อาศัยก็คือเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนนอนอยู่ห้องเลขที่เท่าไหร่ ซื้อเลขอันนั้นเลขอันนั้นจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานการทำงานจะให้โชคให้ลาภแต่ไม่เยอะนะ พอได้ยิ้มบ้างเล็กน้อยค่ะ ย้ำคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ที่ตั้งออฟฟิศเงินเดือนปัจจุบันหรือรหัสพนักงานค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวัน อังคารแก้วแนะนำให้ซื้อรหัส ATM 2 ตัวท้ายของคุณ ถ้าคุณไม่มีบัตร ATM เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีบัตรเนาะใช้รหัสกดตังอะไรอ่ะ2ตัวท้ายของรหัสอันนั้นซื้อได้เลยค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพุธได้ไพ่พระราหูนะคะ แก้วแนะนำว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขการเจ็บป่วยของโควิดวันนี้ ไม่เอาจำนวนคนตายนะ เอาจำนวนคนเจ็บคนที่ติดเชื้อ วันนี้ลองดูกันค่ะ แก้วว่าคนวันพุธมีสิทธิ์มีโชค ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบตัวเองชอบเลขอะไร ซื้อเลขอันนั้น วันนี้เลขอันนั้นจะให้โชคให้ลาภตัวคุณเยอะเลยนะคะ ย้ำจงมั่นใจในตัวเองนะคนวันพฤหัสแล้วลองซื้อดู ส่วนวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่กุมารทองแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้าน หรือถามเขาก็ได้ว่าเขาชอบเลขอะไรแล้วคุณลองเสี่ยงโชคดูนะคะ อย่างแก้วแก้วก็จะซื้อเลขลูกชายอย่างเมื่อวานแก้วก็ได้ค่าขนมกรุบกริบกรุบกริบมากับนอยธรรมดากับนอย VP ถามลูกเล่นๆเขาบอกมา3ตัวตรงก็ นิดนึงค่ะได้อยู่กรุบกริบกรุบกริบแต่ต้องถามเขาตอนทีเผลอๆนะ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเอง2ตัวท้าย3ตัวท้ายเลือกเล่นกันได้เลย ย้ำคนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเอง2ตัวท้าย3ตัวท้ายเลือกเล่นกันได้เลย แต่ขอย้ำว่า เลขเบอร์มือถือเป็นเครื่องที่คุณใช้ประจำนะคะ เบอร์นั้น เพราะบางคนมีหลายเครื่องไง แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะทำอะไรเสร็จเรียบร้อยถ้ามีอะไรว่างก็จะแวะไปทำบุญ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคนในกลุ่ม ส่วนใครที่อยู่นอกกลุ่มหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะ แก้วขอย้ำว่า เขาเรียกว่านะ ถ้าใครอยากจะได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ตอนนี้ในกลุ่มหมอแก้วแก้วลงไว้ให้แล้ว แต่ถ้าคุณอยู่นอกกลุ่มนะคะ คุณทักข้อความมาทาง Facebook หรือทาง IG ขอเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ